สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชูวิทย์ลั่นไม่เชื่อก็ต้องเชื่อชะตากรรมองครักษ์พิทักษ์รัฐบาลวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองและอดีตนักธุรกิจกลางคืนชื่อดังโพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊กเกี่ยวกับเรื่ององครักษ์พิทักษ์รัฐบาลโดยระบุว่าชะตากรรมองครักษ์พิทักษ์รัฐบาลไม่เชื่อก็ต้องเชื่อบรรดานักการเมืองที่คุยโวโต้ต่อปกป้องนายไม่เว้นแต่ละวันจนคนไทยคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีชนิดที่ว่าแม้แต่แมลงวันเกาะไหล่นายยังโดนด่ากราดทำงานได้อย่างถวายหัวสไตล์รัฐบาลนายข้าใครอย่างกล้ามาเสอะแตะต้องเป็นอันขาดออกมายืนโซยอยู่แถวหน้าตลอดใครกล้าหือใส่นายเป็นโดนดีหวดให้นายเห็นผลไม่หยุดหย่อนทั้งสสศิระทั้งสสปารีนาแต่ถึงวันนี้ชะตากรรมของทั้งสองต้องหกเขมรตีลังกาหลายตลบสะดุดขาตัวเองล้มขมำกลางอากาศส่งผลถึงคาดขนาดโทษประหารทางการเมืองศิระกระเด็นหลุดออกจากเก้าอี้สสเพราะขาดคุณสมบัติสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากเคยต้องคำพิพากษาความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตและจะโดนโทษคดีอาญาจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีเพราะรู้ทั้งรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ยังมาสมัครปรินาโดนกระดอนจากเก้าอี้สสโดนตัดสิทธิ์เลือกตั้งสิบปีห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกตลอดชีวิตเพราะไปรุกป่าสงวนผิดจริยธรรมสสอย่างร้ายแรงและล่าสุดถึงคิวนายแรมโบ้เพราะคลิปเสียงล้อเล่นเรื่องเงินหาเสียงบ้างเงินยืมบ้างเบอะบะเฟอะฟ้าอาปากให้สัมภาษณ์เออเอออะอะหน้าเบ้ขมวดคิ้วหน้าผากแคบงงงวยเหมือนโดนของหลุดปากว่าใครๆเขาก็พูดล้อเล่นกันทั้งนั้นแค่คุยเล่นกันอย่างพี่น้องแต่คนฟังไม่ได้ฟังเป็นเรื่องล้อเล่นด้วยเรื่องมันเลยขยายไปกันใหญ่โตจนถึงมือปราบสัมภเวสีในสภาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทที่ล้มองครักษ์พิทักษ์นายมาแล้วสองรายติดติดหากรวมแรมโบ้ด้วยทั้งสามรายล้วนมีชะตากรรมไม่ต่างกันที่ตอนแรกนายคงตบมือชมเปาะลูบหัวยกย่องเสริมบุญญาบารมีได้ตำแหน่งแห่งหนในรัฐบาลบ้างเป็นประธานคณะกรรมาธิการบ้างถึงตอนนี้สองรายแรกหมดอนาคตทางการเมืองส่วนรายล่าสุดดูรูปมวยแล้วเริ่มหมดสภาพชกปอแปสเปะสปะเข้าขั้นมวยข้างถนนแถมนายไม่กล้าแบกหน้าช่วยเพราะกลัวจะลามเอาความซวยมาถึงตัวงานนี้หวยจึงออกมาแบบตัวใครตัวมันแล้วกันนะโบเสือกทำตัวเองช่วยบ่ได้มีเสียงส่งไล่หลังกระซิบบอกนายทันทีว่าผมบอกนายแล้วว่าอย่าเอาคนอย่างนี้มาเป็นองครักษ์พิทักษ์นายเรื่องหวยนะโบคนไทยเวลาเสียโดนเจ้ามือแดกเขาไม่ล้อเล่นนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ